ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับสน.บางพลัดครับวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสที่สี่ ธันวาคมสองห้าหกแปดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามนาทีครับ นี่ครับจุดตรวจสน.บางพลัดครับยามดึกๆน่าจะกำลังวสิบสี่หรือไม่นะครับนะนี่ครับ ตั้งได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผู้คนก็ มาใช้บริการครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับด้วยจุดนี้แยกนี้นะครับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะตั้งหรือเปล่านะครับรอลุ้นรอลุ้นนะครับทุกคน นี่ครับแยกบางพลัดเอ้าน่าจะวสิบสี่กันแล้วนะครับนะขยันตั้งจุดตรวจมากครับกลางวันกลางคืนนี่แบบโอ้โหนะครับนะทุกคน นี่เลยนะครับ อืม ป้อมประนอมมาแวบหนึ่งนะครับพอดี ผ่านมานะครับนะมาก็ มารณรงค์ให้ทุกคนนะครับดื่มสายดื่มสายเมานะครับ รัฐเปิดโอกาสแล้วนิดนึงก็อย่านะครับนะ อย่าเยอะอย่าเยอะก็เรียกว่าอย่าเยอะนะครับนะจุดนี้บอกเลยนะครับ แยก บางพลัดนี่ตำรวจเขาขยันกันอยู่แล้วนะครับทุกคน นี่ครับกำลังเก็บ อุปกรณ์นะครับนะนี่เห็นไหม เออนี่ กำลังออกใบสั่งหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดียามดึกนะครับที่เข้ามา รับชมป้อมประนอมเนาะนี่ถนนสิรินธรด้านขา เข้านะครับไปสะพานสังฮียามค่ำคืนนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะตั้ง ได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็วันหยุดนะครับพรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับ ใครที่ เดินทางไปเที่ยวก็อย่าลืมครับสวมหมวกกันน็อก ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ก็รอลุ้นด้วยกันนะครับว่าพรุ่งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.บางพลัดนี่ท่านก็จะตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรอีกไหมแต่ส่วนมากนะครับบอกเลย ตั้งแต่ประสบการณ์ผมนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่เขาก็ออกมาตั้งด่านนะครับขอให้ทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยกัน แชร์ไปถึงลูกหลานนะครับถ้าเวลาออกไปเที่ยวตรงไหนนะครับหรือผ่านในจุดนี้แยกนี้คุณก็ ช่วยๆกันนะครับนะสร้างวินัยกฎจราจรให้ดีครับ นี่ทางเจ้าหน้าที่ขณะนี้ก็น่าจะวสิบสี่แล้วนะครับนะ อืมใครที่โดนก็ไปปรับปรุงแก้ไขครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับอันนี้ป้อมประนอมขอเตือนนะครับหลายครั้งวันนี้ อ่ะได้มาทักทายกันยามดึกกับพี่ๆตำรวจจราจรสน.บางพลัดนะครับจัดเต็มระบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับเขาก็มีความพร้อมนะสน.นี้เราก็ไม่ได้ไปว่าท่านสักทีครับโอเคครับทุกคนครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน